ผมคิดว่าสถาบันการศึกษานะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับในการที่จะผลิตบุคลากรนะครับเพื่อพัฒนาประเทศนะครับ และสิ่งหนึ่งที่สถาบันการศึกษาต้องทำนะครับก็คือน่าจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับเศรษฐกิจของเรานะครับให้เป็นสิ่งที่ว่าเป็น innovation driven economy นะครับเราควรจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราเนี่ยนะครับโดยการใช้นวัตกรรมนะครับแต่ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่านวัตกรรมเนี่ยมันขับเคลื่อนตัวมันเองไม่ได้นะครับมันต้องขับเคลื่อนด้วยคนนะครับสถาบันการศึกษานะครับรวมถึงนิด้าด้วยนะครับเราควรจะต้องบ่มเพาะนะครับให้นักศึกษาเราเนี่ยนะครับมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมนะครับแล้วก็ไปสร้างบริษัทสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศนะครับเราคงไม่ถึงขั้นจะทิ้งทางด้านเกษตรกรรมนะครับแต่เราควรจะเอาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ innovation เนี่ยเพื่อมา add value มากยิ่งขึ้นนะครับตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างเสมอๆนะครับอย่างประเทศไทยเราเนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเอาเฉพาะในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยรวมกันประมาณสัก 600 กว่าบริษัทนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของเรารวมทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าตลาด หรือว่าที่เราเรียกว่า market capitalization เนี่ยนะครับผมคิดว่าอยู่ประมาณสัก 17 ล้านล้านบาทนะครับแต่หลาย ๆ ท่านคงจะทราบอยู่แล้วว่าบริษัท Microsoft บริษัทเดียวนะครับมีมูลค่าตลาดเนี่ยมากกว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทั้งหมดเลย อันนี้คือเป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่าเราคงจะอยู่แบบเดิมไม่ได้นะครับที่จะพึ่งพิงแต่เฉพาะทางด้านเกษตรกรรมอย่างเดียวนะครับ เราควรจะต้องปรับเปลี่ยนประเทศเราเนี่ยให้เป็น innovation driven economy นะครับ อีกตัวอย่างที่เห็นนะครับหลาย ๆ คนเนี่ยเพิ่งเล่นในตัวอะไรClubhouse Clubhouse นะครับถ้าเกิดทุกคนไปดูประวัติเนี่ยนะครับคนที่คิดเนี่ยก็เป็น 2 คนนะครับแต่เท่าที่ดูประวัติเนี่ยคือทั้ง 2 คนเนี่ยเป็นนักศึกษาเก่านะครับที่สแตนฟอร์ดนะครับแล้วก็ไปทำงานในบริษัทเนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยเคยอยู่ Google มาก่อนนะครับทำทางด้าน Machine Learning นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ออกมานะครับตั้งบริษัทของตัวเองนะครับแล้วก็คิดเรื่องของไอ้ตัว Clubhouse ขึ้นมานะครับซึ่ง Clubhouse เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเพิ่งผ่านมาแค่ประมาณสักปี 2 ปีเองนะครับแต่มีคนตีมูลค่าบริษัทของ Clubhouse ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีมูลค่าอยู่ประมาณ 1,000 ล้านเหรียญ นะ1,000 ล้านเหรียญเนี่ยคือประมาณ 30,000 ล้านกว่าบาทนะครับบริษัทที่เกิดมาแค่ไม่กี่ปีเนี่ยแต่ก็สามารถมีมูลค่าตลาดได้เป็นประมาณ 30,000 กว่าล้านนะครับอันนี้คือเป็นความสำคัญของทางด้าน innovation ซึ่งผมคิดว่านะครับ นิด้าเรานะครับมีความพร้อมนะครับและมีคณาจารย์ที่พร้อมนะครับและปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราเรื่องของ Facility เนี่ยนะครับเราก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับเรากำลังจะมี AI นะครับ Innovation Hub นะครับเราก็จะมีทั้งเรื่องของ Design Thinking Hub นะครับซึ่งเราคงจะเอาทางด้านเทคโนโลยีกับศาสตร์การบริหารใหม่ๆ เพื่อที่พยายามที่จะบ่มเพาะนะครับนักศึกษาเราให้สามารถที่จะ คิดทางด้าน innovation นะครับ ซึ่ง innovation ของเราเนี่ยไม่ได้เน้นเฉพาะทางด้านเป็นเรื่องของ science and technology innovation นะครับ แต่รวมถึงทางด้าน social innovation เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาสังคม แล้วก็แก้ปัญหาทางด้านชุมชนต่อไปนะครับ ฝากไว้กับทุกท่านนะครับว่าผมคิดว่าสถาบันการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และทุกท่านรวมถึงนักศึกษาปัจจุบันและก็นักศึกษาเก่านะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับในการที่จะพัฒนา innovation แล้วก็ใช้ในการขับเคลื่อนประเทศของเราต่อไปครับ